สวัสดีครับ เรื่องเงินเงินทองทองและน้ำมันมาเจอกันอีกทุกอาทิตย์นะครับ อาทิตย์นี้เราจะมาคุยกันดูว่าอาทิตย์ที่แล้วเกิดอะไรขึ้น อาทิตย์หน้ามีอะไรเทรด แล้วก็มาวิเคราะห์ว่าเรื่องดอลลาร์จะเป็นยังไง เรื่อง Forex จะเป็นยังไง ทองจะเป็นยังไง แล้วน้ำมันเขาจะไปทางไหนนะครับ โอเค ทุกๆอาทิตย์เลยเรามาดูกันว่าอาทิตย์หน้าเราควรจะดูอะไรกันบ้างโอเค วันแรกเลยวันจันทร์ที่ 14 นะครับรู้สึกจะ Bank of Japan เขามี Index Non Manufacturing แล้วก็ Manufacturing Index ทั้งหมดเป็นลบเลย เหตุผลเพราะว่าโควิดเริ่มระบาดหนักที่ญี่ปุ่น เขาก็เลยว่ามันจะติดลบนะครับ Tuesday วันอังคาร มีของ British วันพุธ ก็ไม่มีอะไรมากวันพุธรู้สึกจะมี retail sale ดูจะ เขาคาดว่ามันจะดีขึ้นนะครับ แต่ยังไงก็ตามก็ต้องไปดูอีกเพราะว่าที่อเมริกาตอนนี้โควิดระบาดหนักก็ยังไม่รู้ว่าไอ้ retail sale นี่เขาจะดีขึ้นจริงๆหรือเปล่านะ ถ้าเกิดไม่ดีขึ้นมันก็แย่ โอเค ต่อไปก็ crude oil crude oil จะ น้ำมันดิบ เขาคิดว่ามันจะเหลือแค่นี้ สี่ทุ่ม 30ไปดูกันนะครับว่าวันพุธมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ แล้ววันพฤหัสมันมีสำคัญ อันนี้ควรจะดูFOMC นะครับวันพฤหัส ตี 2:30เช้าวันพฤหัสตี 2ของเราตี 2:30จะมี FOMC เขาจะมาดูซิครับว่า เขาคาดการณ์ว่าสถานการณ์มันจะเป็นยังไงโควิดมันจะแย่ขนาดไหน แล้วคอนเกรส แล้วเขาต้องการความช่วยเหลือจากสภาของอเมริกายังไงนะครับ อันนี้สำคัญนะครับ ต่อมาก็ไม่มีอะไรมาก BOE Bank of England interest rate ก็คือดอกเบี้ยของแบงก์ของอังกฤษคิดว่าเท่าเดิมนะครับ แล้วก็ building permit น่าจะสูสีกันหลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรมาก ตอนเนี้ย ที่ดูกันมาอาทิตย์ที่แล้วมีอะไรเกิดอะไรขึ้นก็คืออังกฤษเขายังประชุมกันว่าไอ้ Brexit จะตกลงกันได้หรือเปล่า โดยส่วนใหญ่นะครับเขาคิดว่า ตกลงกันจะไม่ได้จะตกลงกันไม่ได้ นะครับ เหตุผลเพราะอะไรเหตุผลเพราะว่าเขากับอังกฤษเขาคิดว่า ไอ้ถ้าเกิดเขาตกลงมีข้อตกลงอะไรกัน มันจะแย่กว่าที่ไม่มีข้อตกลงนะครับ ก็คือว่าอังกฤษเขาจะเสียเปรียบอย่างมาก เขาก็เลยบอกว่าไม่มีข้อตกลงจะดีกว่านะครับ นี่ก็คือMr. Boris นี่ no deal โอเค เขาบอก very very likely ก็คือไม่มีข้อตกลงมาตกลงกันไม่ได้ ถามว่า จะใช่หรือไม่ใช่ นี่ก็คือจอห์นสันก็คือประธานาธิบดี Prime Minister ของอังกฤษก็คือเขาบอกว่าไม่มี นะครับ แต่ยังไงก็ตามอาจจะเป็น เทคนิคการ negotiation ของเขานะครับเขาบอกว่าเนี่ย คงตกลงกันไม่ได้หรอก แต่จริงๆแล้วเขาอาจจะขอให้ European มัน เขาลดข้อตกลงลงมาหน่อยอะไรเงี้ยเนี่ยอาจจะเป็นเทคนิคของเขาที่เขาว่าที่เขาจะมองตากันว่าใครจะกระพริบตาก่อนนะครับ จะจริงหรือไม่จริงเดี๋ยวต้องมาดูกันอีกทีนะครับอันต่อไปก็คือของ FDA ของ FDA US FDA เขา เริ่มใช้ละเริ่มจะอาทิตย์หน้านี่ก็เริ่มจะฉีดยาวัคซีนของโควิดกันแล้วของที่อเมริกานะครับ อังกฤษฉีดไปแล้ว แคนาดา approve เรียบร้อยแล้ว อเมริกันจะเริ่มฉีด คิดว่าอาทิตย์หน้านะครับ แล้วก็อะไรอีกทรัมป์ก็ ยัง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็คือว่าเขายังสู้ต่อนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอาทิตย์หน้าเรามองอะไร แล้วก็ stimulus package ไอ้900 billion ดอลลาร์เนี่ยเขายังตกลงกันไม่ได้ เขาก็เลยไม่ทำอะไร ไม่สามารถเจรจากันได้ อาทิตย์หน้าเราต้องดูอะไรบ้าง อันแรกเลย FOMC นะครับ FOMC ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ว่าเขามองว่าเศรษฐกิจของอเมริกาจะเป็นยังไงเนาะ แล้วก็อันต่อไปก็คือTrump election Supreme Court เขาบอกว่าเนี่ย ไม่รับเคสไม่รับฟ้องนะครับ ก็ทรัมป์ก็ยิ่งหลีเข้าไปใกล้ใกล้จะหมดไฟละ ก็คือว่า แล้วอาทิตย์หน้าก็คือวันที่ 14 นี่ก็ Electoral College เขาจะประชุมกัน แล้วเขาจะสรุปอย่างเป็นทางการ ว่าใครชนะนะครับ อย่างเป็นทางการนะก็คือว่าทรัมป์หมดสิทธิ์ละวันที่ 14 นะครับเขาจะสรุปกัน แล้วก็ อาทิตย์หน้าต้องดูว่า stimulus package ไอ้900 billion ดอลลาร์นี่ มันจะเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าถ้าเผื่อไอ้900 billion ดอลลาร์ไม่ผ่านไอ้คนพวกคนตกงานพวกเนี้ยเขาจะหมด ไม่สามารถ เขาจะไม่มีตังประมาณอาทิตย์ละปกติเขาจะมีตังช่วยเหลืออาทิตย์ละ600หรือไม่ก็300นะครับ ถ้าเผื่อไม่มีตังพวกเนี้ย ไม่มีตังจ่ายค่าเช่า ไม่มีตังอะไรเงี้ย เศรษฐกิจของอเมริกายิ่งจะแย่ลงไป ถามว่ายิ่งจะแย่ลงไป อาจจะต้อง เขาก็ต้องสู้กันยกใหญ่เพื่อจะให้เงิน ออกมาเยอะๆนะครับ เงินออกมาเงินอเมริกันออกมาเยอะๆดอลลาร์ก็ตกลงไปอีกนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน โอเคเนาะTrump stimulus FDA แล้วก็อะไรอีก แค่นี้โอเค แล้วเรามาดูกัน ดอลลาร์เป็นไงมั่ง สึกFXDD เข้าบวก dollar index เข้าไปแล้ว โชคดีจัง โอเค เขาเริ่มจะมาละ dollar index อันนี้มันได้อาทิตย์นึงไหม ไม่มี daily เขายังไม่เข้ามานะครับโอเคคิดว่า dollar index เนี่ย ถ้าเผื่อ stimulus ผ่านนะครับเขาอาจจะตกลงมา อาจจะตกลงมาเยอะเยอะด้วยเยอะด้วยเหมือนกันนะครับ ถ้าจะทำยังไงล่ะ แล้วก็พวกยูโรพวกอะไรเนี่ย ก็น่าจะตึ๊บสูงขึ้นไปอีกนะครับ ไอ้พวกยูโรพวก ดอลลาร์ดอลลาร์เยนดอลลาร์ถ้าเผื่อ stimulus package ผ่านดอลลาร์ก็ตกเยนก็ขึ้นCanadian dollar น่าจะขึ้นไปอีกทีหนึ่งนะครับ ยังไงก็ตาม โอเค แล้วเรามาดูเรื่องทองกันดีกว่า ทองเขาบอกว่าเนี่ย คนเนี่ยเขาเป็นประจำของคิดโคเนี่ย พีเตอร์ฮาร์เขาบอกว่าเนี่ย ทองเนี่ยมันน่าจะอยู่ที่1,850เส้น1,850ใกล้แถวๆนี้นะครับ ถามว่ามันจะไปอยู่ไหมก็แถวๆนั้นแหละ1,850นะครับ เราจะอยู่คิดว่ามันจะเหนือไหมเขาบอกว่าคิดว่ามันจะเหนืออาทิตย์หน้าน่าจะประมาณ1,900 1,920ประมาณนั้น Christmas time นะครับ1,920 1,925อะไรก็ว่าไป ก็ประมาณนี้นะครับประมาณ เส้นนี้1936ที่ผมตีไว้ประมาณ resistance แถวๆนี้นะครับ โอเค ทองเขาคิดว่าอาทิตย์หน้าน่าจะขึ้นนะครับ ปัจจัยหลายอย่าง แล้วก็ น้ำมันจะไปไหน น้ำมันเขาก็ว่าคิดว่าจะขึ้นอีก เพราะว่า อเมริกาเขา approve วัคซีนไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ว่า เขาบอกว่าเนี่ยมันยังมี technical มัน คนละทิศคนละทางกันอยู่นะครับ technical ของ weekly เนี่ยเขาเรียกว่า doji ก็คือว่ามันอาจจะปรึบลงมาอย่างนี้ แต่ว่า daily เขาบอกว่ามันผ่านไอตัว resistance ขึ้นไปแล้ว ก็คือว่าอันนี้กลายเป็นฐานไปแล้ว น่าจะ 40 กว่า 47 กว่านะครับ นี่ก็คือทองของเขาเออน้ำมันของเขา น้ำมันเขาบอกว่า จะขึ้นไปสูง 46 47 ประมาณนั้นนะครับ นั่นก็คือเส้นน้ำมันของเขา ต่อไปก็คืออะไร 48 แล้วก็ 50 นะครับ โอเค นั่นก็คือเส้นน้ำมันของเขาเนาะ โอเค อาทิตย์นี้แค่นี้ก่อน แล้วเดี๋ยวยังไงก็ตาม อย่าลืมไปติดตาม อย่าลืมไป subscribe แล้วนะแล้วกันนะครับ Active Trader Asia อยู่ที่ Facebook แล้วก็อยู่ที่ YouTube ด้วยนะอย่าลืมติดตามกันทุกๆอาทิตย์นะครับ ไงก็ตามเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาเจอกันใหม่ สวัสดีครับ บ๊ายบาย